ในเดือนนี้ผมว่าพุ่งนะครับ อาจจะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอวยยศคนรัก ผมว่าก็คงเอาใจคุณอยู่ คนโสดอยู่โอกาสเรื่องของความรักมีแนวโน้มประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในครั้งนี้หรือเดือนนี้เนี่ยดวงดาวโยกย้ายราศีทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ หรือว่า แปด รอบ ทีนี้เนี่ย ถือว่าเดือนนี้โยกย้ายเยอะ ปรากฏว่ามีดาวใหญ่ๆ ก็คือดาวเสาร์กับดาวมฤตยูก็ย้ายด้วย และดาวอื่นประกอบอีกนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เน้นย้ำ แปด ครั้งนะครับ เรียกว่าถี่เดือนนี้ผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน ค่อนข้างจะส่งผลเอฟเฟกต์เยอะนะครับ บางคนอาจจะเริ่มดี บางคนอาจจะเริ่มแย่ลง แต่เดือนนี้เรียกว่าเอฟเฟกต์เด่นชัดนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยคือวันที่หนึ่งนะครับ หรือวันพุธที่หนึ่งมีนาเนี่ย ดาวพระเสาร์โคจร จากเดิมตำแหน่งเกษตรก็เปลี่ยนนะครับ เข้าสู่ราศีกุม ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีอยู่ถึง สอง ปีครึ่งนะครับ ต่อมาก็คือวันที่แปดนะครับผม วันพุธที่แปดมีนาคม ดาวมฤตยูก็เข้าสู่ราศีพฤษภ อยู่ยาว เจ็ด ปีนะครับ อยู่ที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที หลังจากนั้นนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนา ดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีมีน ตำแหน่งเป็นประก็อ่อนกำลังและนิดเข้าไปอีกนะครับ ก็เรียกว่าทั้งปะทั้งนิดมันอ่อนกำลังสองเด้ง เพียงแต่ว่าในคำกรโบราณดาวยงยศเขาเรียกว่าพุทธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซาม อันนี้ก็มีข้อยกเว้นอย่างอื่นอยู่บ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อมาวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเวลา ยี่สิบนาฬิกาหกนาที ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ วันพุธที่ สิบห้า มีนาดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีมีนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ก็มีบอกว่าในคำกรนะครับ อุจจาวิราชกับราชาโชคก็ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับ แล้วก็ วันพุธที่ สิบห้า มีนาวันเดียวกันเนี่ยดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีตำแหน่งเป็นปะก็อ่อนกำลังลงนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาก็ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีกันเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแล้วก็วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาดาวพุธก็เข้าสู่ราศีเมษเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีย้ายทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ แต่ละราศีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวันพุธเนี่ยจะย้ายซะเยอะนะครับ วันพุธที่หนึ่ง วัน วันพุธที่สิบห้า แบบนี้นะครับ ก็มี สองสาม ดาว แล้วก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กับ สามสิบ สงสัยผมว่าถ้าจะเก็งๆตัวเลขหวยเนี่ยผมว่าพุธกับพฤหัสแนวโน้มดี นะครับอันนี้ก็คือตัวของการโยกย้าย ภาพรวมของเดือนมีนาคม สำหรับดวงชะตาราศีท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับในเดือนสองในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็เรียกว่ามีข่าวดีอยู่นะครับเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมีแนวโน้มในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นโอกาสการประสบความสำเร็จค่อนข้างจะมากอาจจะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอวยยศ หรือว่าเรื่องของการสร้างบ้านขายก็ยังได้หรือว่าการปลูกพืชนี่ผมว่าออกดอกออกผลเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมมีโอกาสแนวโน้มนะครับของการลงทุนธุรกิจการเสี่ยงโชคหรือได้โชคลาภแบบฟุกๆยังคงมีปรากฏให้เห็นเด่นชัดอยู่แต่หลังจากวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปแล้วเนี่ย ผมว่าแนะนำนะครับควรจะหยุดเรื่องของการลงทุนศึกษาให้ดีก่อนเพราะว่าเกณฑ์การลงทุนยังไม่ใช่เหมาะสมตั้งแต่สิบห้ามีนาจนถึงสิ้นเดือนนะครับเกณฑ์การลงทุนเริ่มต้นใหม่ไม่เหมาะ รวมไปถึงตรวจสอบเรื่องของลูกน้องหรือบริวารให้ดีๆเขาอาจจะนำเราไปแอบอ้างในทางที่ผิดหรือว่าอาจจะกระทำการบางอย่างในทางมิชอบก็ควรจะตรวจสอบเพ่งเล็งให้ดีๆนิดนึงนะครับหรือว่าลูกหลานอาจจะมีเรื่องกวนหัวจิตกวนหัวใจแอบทำเรื่องอะไรไว้และเราไปจับได้บังเอิญมีคนมาบอกเราก็ต้องตามสืบเอาอย่างนี้เป็นต้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมผมว่าเรื่องราวของความรักหลังวันที่สิบห้ามีนาคมคนรักผมว่าก็คงเอาใจคุณอยู่หรือว่าคนรักหรือหุ้นส่วนก็อยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมดูแลครอบครอง สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเรียกว่าคุมเกมละช่วงนี้ เรื่องราวต่างๆเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเรื่องของคนโสดอยู่โอกาสเรื่องของความรักมีแนวโน้มประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง เรื่องราวรายได้ต่างๆผมว่ามีโอกาสทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของรายรับเนี่ยในเดือนนี้ในภาพกว้างถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่แนวโน้มการเจริญเติบโตหรือยอดในเดือนนี้ผมว่าพุ่งนะครับก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะที่โอเคขึ้นแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของรายรับรายจ่ายอีกครั้งหนึ่งจากเดิมที่เคยวางแผนรันระบบไปแล้วใช้เทคโนโลยีเข้ามาร่วมเพื่อตรวจสอบแก้ไขป้องกันการผิดพลาดรอบนี้อาจจะได้เริ่มนำมาใช้จริงหรือท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการหรือหัวหน้าแผนก ก็กำลังวางแผนที่จะปรับเปลี่ยนอยู่ผมว่าแนะนำเรื่องของการตรวจสอบการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเนี่ยยิ่งในเรื่องของการเงินการทองในช่วงเวลานี้เดือนนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงช่วงเกณฑ์ของการเดินทางผมว่าเดือนนี้คุณอาจจะเดินทางบ่อยต้องไปประสบพบเจอพบปะประชุมนะครับตัวแทนหน่วยงานหรือตัวคุณต้องไปเป็นวิทยากรตัวคุณต้องเดินทางบ่อยผมว่าช่วงนี้ใครที่เป็นเซลล์ผมว่าลงพื้นที่เยอะอยู่ นะครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้นำความรู้ความสามารถเข้ามาเพื่อเป็นทักษะแก่ชาว ลัคนาราศีเมษในเดือนมีนานะครับ